เอสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีนะคะ ตอนนี้โป๊เดินอยู่หลังบ้านนะคะ เดินออกมา มามาดูซิว่าอากาศเป็นยังไงนะคะโอ้โหหนาวจริงๆด้วยหนาวแห้งๆนะคะ ฟ้าก็เห็นในในกล้องนี้ฟ้าใสนะ แต่จริงๆแล้วไม่มีแดดเลยนะคะ หนาวจริงๆ อุณหภูมิ สามสิบเก้า ฟาเรนไฮต์นะคะ เซลเซียสเท่าไหร่โบจำไม่ได้อะไม่เคยจำได้เลย น่าจะประมาณ ไม่ถึงสิบมั้งเนอะ นะคะอ่ะเดี๋ยวโบจะวาง จะวางกล้องก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยว จะเล่าให้ฟังวันนี้มีเรื่องที่อยากเล่านะคะ สักครู่นะคะ อ่าวางกล้องหลังบ้านแล้วเดี๋ยวโบจะไปนั่งบนนั้นนะคะ อยากจะโชว์เกิบวันนี้ใส่เกิบใหม่อ่า สวยปะ นะคะ ก็จะเล่าว่า วิธีการส่งจดหมายที่ว่าชอบที่สุดเลยนะคะ ประหยัด คือส่งด้วยเจ้าซองนี้นะคะ เขาเรียกว่า priority mail นะคะ ซองนี้เนี่ย ไม่จำกัดน้ำหนัก คือใส่เข้าไปให้เต็มซองให้ได้แล้วกัน ราคาก็อยู่ที่ ไม่ถึงสิบเหรียญนะคะ ห้าเหรียญกว่าๆนะคะ นี่แหละ เพราะว่าของบางอย่างอะ น้ำหนักหนักมากไง อย่างเมื่อเช้าผมมีของส่งให้เพื่อนนะคะ อุ้ยมันหนาวมองไม่เห็นหน้าเพราะนี่ไอ้ฮูดมันปิดหน้านะอ่ะเมื่อเช้านี้ส่งให้เพื่อนนะคะ ชั่งแล้วน้ำหนัก สี่สิบเนี่ยสี่สิบเหรียญน่ะไม่ไหว ก็เลยกลับมาเอาซองนะคะ พอดีซองที่บ้านหมด ก็เอาซองที่ไปรษณีย์มาแล้วเดี๋ยวมาปริ้นที่บ้านนะคะ สี่สิบเหรียญใส่ในซองนี้เพราะมันเล็กนิดเดียวแต่ว่ามันหนักไง ใส่ในซองนี้ก็เหลือแค่ห้าเหรียญไง ประหยัดคุ้มนะคะนี่อุ้ย อ่า จะใช้บ่อย แล้วก็จะมีขนาดเขาเรียกเขาเรียกว่าเป็น flat rate นะคะ flat rate ก็คือราคาเดียวไม่ว่าจะน้ำหนักเท่าไหร่ใส่ใส่ตามซองให้ได้ เขาจะมีทั้งซองมีทั้งกล่องนะคะ แต่ว่าราคาจะต่างกันไปนะคะ นี่แหละ ที่จะมาเล่าวันนี้มาเล่าไม่ใช่เล่าเล่านะคะ วันนี้นะคะน้ำแทม หนาวจริงๆอ่ะวันนี้หนาวเพราะว่าคุยกับเพื่อนเพื่อนที่อลาบามานะคะ ที่อลาบามาอากาศจะไม่หนาวเท่าที่บ้านโมดวันนี้เขาก็หนาวเขาบอกว่าปกติอะออกไปข้างนอกเขาไม่ต้องใส่รองเท้าบูทไม่ต้องใส่เสื้อโค้ทใส่แค่แจ็คเก็ตธรรมดาแล้วก็รองเท้าผ้าใบก็ได้ แต่วันนี้เขาบอกไม่ไหวหนาวจริงๆนะคะโอเคงั้นไปละมีเรื่องเล่าเท่านี้แหละบ๊ายบายสวัสดีค่ะ บาย